ไปขุดๆโอ้ขุดแปบ๊บเดียวเห็นแหละเดยวอันนี้เดวมันอันนี้เป็นจิลอนไะปขุดแป๊บนึงได้ซีโตเลยเนาะนนนนอย่าโกนนี่นี่นี่อนน่ะอันน่ะตรงนเนี่ย สวัสดีทุกคนเนาะมี้วันจะพาทุกคนไปหาเลาะขุดจิร่เนาะเพราะว่าเห็นเมื่อวานเห็นหลายคนเข้าไปนะขุดจิร่นะคราวเดียวได้หาหกสิบตเห็นบางคนได้เปล่อยไปเขามาขายเขามาขายอยู่บา้ายก็เลยว่าสิมาขุดเนาะมาหาบ่างบน เราขุดนะเบืองเมืองคือเขาว่อชิด้หรือบ่หนะเห็ดม uh, ื่อวานไห้เห <c oughs> ็ดเขามาขายสามโตต่อพันอ่ะเขามาขายสามโตต่อพันสิบพันแกได้สามสิบโตนั่นหันลอยโตหันลอยตแมลสามสิบพันเนาะเขาขายซื้อโอ้มันได้เจอเจอเฮ็ดจ่อยจะเหนกง่ายโอ้เห็ดเฮ็ดสั่ม นี่นี่เห็ดเไปห้าคนกิเห็นเห็ดี่านี้นอตจี่อวเนยเ็นอวัตถรนี่ตัวเนีเวัตัเนีตนปนอตรัตินีันเ็ตเนตัวน้อวน่ยตัวปุเนา่ันยอตนี่นยอัรี่ยนีนร ใบกเคยมากลองมายามเนาะบแมนมันเคยหรือบอยนี่เขาก็พเห็ดปวกนี่เห็ดปวกบอสเรื่อกำลังเสกกำลังสองชุบฟอกบอิออม้ตัไ่อวตัวมัมีชุนจเรีย เอาหาเลาะแม่นนะไปเลาะขุดแถวอันนั้นสวนกระเเนาะบักสวนกระเ่กลางนี่มันจะบ่มีมันเป็นจังซี่เนาะบ่อนจิโลบอนจิโลมักอยู่แม่นจะมักอยู่บ่อนบอนมันเกี้ยงๆเนาะ เาะ,าะค,คูแข่งคู่แขนงแข่กันนี่นี่แข่งเนาะจับไจับไกันไกันแข่จักไปและสิได้ก่อนเนาะอเหนวมึอเห็นวมแลบิ้งเบิ้งบิ้งดเห็นว่าว่อตัวบางอย่าง ก็ได้แล้วอันนี้เขินเน่ะกิโลน่ะอันเก๋ออันนี้เขาคุดได้น่าจะประมาณสิบปลายตนี่น่าจะได้ห้าพันเลยน่ะอันน,น,นี้อันดับที่สองเนาะขอได้ที่หนึ่ง ลับแค่เว้ยกินแบบบ้านบ้านพี่น้องนะ <c oughs> เดียวไปเงียไปเงียม,มาไปถึงงูอยู่ไหนพอดิ เห็นเขาไปขุดเมื่อวานคือว่าได้ง่ายได้เท่ว่าเมวนเขาไปขุดครานึงได้ร้อตัวยังได้เกิดมีเตาต mà chỉ bên khi nè tiếng hai nhầm người chạy về nhầm vị à đó, nó bơm mình như này bơm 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 ไปถอยให้นี่เนาะบักเลือกๆมันอยู่ตรงนี้เนาะเพราะคือเห็นมื่อวานเขาขุดมันคือได้ง่ายเลยว่าอันนี้ขุดบักเลือกของจริงได้หนใส่เลยอ่ะไปเบิ้งไปเบิ้งอันนั้นอยู่หูวอื่นปัดนะ

khua quá mọi này ừ. ôi chặt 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 ôi chặt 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 nè chặt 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 này này, xe này, này. này อะไรใส่นี่ใส่นีน่ฮูปเฮไปเปบังหูใหม่กันไปไปไปขุดขโอ้ขุดแป๊บเดียวเห็นแหละดีว่าเนนี้้ดีหัวมันอันนี้เปินจิลอน

ตัวน,นิดหน่อยครับเอาเอาเลยเอาเลยว้าวตีร์ตรวจเอ่อเกี่ยมเยอะเกิเมื่อวานเห็นเขาไปขุดสองชั่วโมงในลอยตัวมื่อนี้เขาไปาข,ขไปุดกับร้านนึงแต่หนึ่งชั่วโมงในหาชิปตบวหมดไล่นี่นอนบรรยากาศแถวสวนเนาะโอเคอยู่ อากาศดีมันกัศนงงี่แม่งเอาสำหรับให้มักคลิปนี้ก่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใหน้นะเพื่อเป็นกำลังใจให้วันเห็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับ <laughs> วันนี้วันลอกไปคุดจิลก็ได้แต่ท่านหินแหละพี่นนองบ่ได้ไล I know niya